รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่พอมองลึกลงไปใน detail ก็จะมีเรื่องราวสอดแทรกศาสนารวมถึงยุคสมัยศิลปะอยู่ในนั้น
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ต้องขอบอกนะคะว่าสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ นี่ก็เตรียมตัวมานะคะ จะไปทำธุระเหมือนกันค่ะ เตรียมรถมาพร้อมมากเลย คันนี้ค่ะ คู่ใจก็มากๆเลยนะคะ กับ New Isuzu D-Max Highlander นะคะ สวยสปอร์ตลุยได้ทุกที่ทุกสภาพถนนเลยนะคะ คันนี้ให้คุณท็อปดารณีนุชขับไปอุดรธานีด้วยนะคะรับรองว่าเก๋แล้วก็สะดวกมากๆค่ะ
สวัสดีน้องจอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีชาวเผือกทั้งหลายนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เราสองคนนี่มายึดรายการเผือกร้อนตอนบ่าย
หนูงงมากเลยค่ะว่าทำไมพี่ก้องถึงไม่มาอุดรธานีกับเราสองคนคะ
ครั้งนี้คุณผู้ชมขาเผือกร้อนตอนบ่ายของเราพิเศษสุดๆ โดยไม่มีเจ้าของรายการ
ดีมากเลยค่ะ
<laughs> ซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกว่าสิ่งพิเศษที่เราจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้เนี่ยนะคะ เรากำลังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลนะคะ อลังการตระการตามาก
ค่ะ
สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ท่านทรงเป็นองค์ประธานโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลนี้เองเลย
ค่ะและพระองค์ท่านนะคะก็ได้ทรงมอบหมายให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์นะคะเป็นองค์ประธานฝ่ายออกแบบแล้วก็ก่อสร้างโครงการนี้ด้วยค่ะถึงได้งดงามแบบนี้ค่ะพี่ท็อป
เราสองคนจะขอถือโอกาสไปเผือกวิธีการในการทรงงานของพระองค์ท่านเพราะว่ากว่าจะมาเป็นแบบ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราประทับใจมากยิ่งใหญ่มากขนาดนี้นะท่านทรงเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะและสิ่งที่พี่ก้องไม่รู้นะคะวันนี้ค่ะเราได้นัดสองหนุ่มหล่อมาร่วมชมโครงการกับเราด้วยค่ะอ๋อเราก็จะมีอีกหนึ่งสาวสวยค่ะที่มาร่วมบุญกับเราด้วยค่ะพี่ท็อป
อุ้ยเหรอ อ่ะอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปพบเขาข้างในกันดีกว่า
ได้ค่ะไปค่ะ
ไปค่ะเชิญเลยค่ะ
และนี่แหละค่ะแขกรับเชิญของเรากำลังไหว้พระอยู่เลยนะคะน้องโบ๊ทธาราค่ะพี่ฝนมุนดริกและน้องแชมป์ชนาทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยววันนี้เราเจอตัวกันแล้วเดี๋ยวเราจะรวมกันนะจะพาไปชมความงดงามของสถาปัตยกรรมความอลังการความวิจิตรนะคะต้องบอกว่าเป็นศิลปะในยุครัตนโกสินทร์โดยแท้คือเป็นศิลปะในตอนปลายของรัชกาลที่เก้าต่อต้นรัชกาลที่สิบคนไทยเองเนี่ยอาจจะเคยคุ้นกับแบบลายไทยลายกนกอะไรต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นนะคะอะไรต่างๆที่มาเป็นที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยเข้าใจเลย
ค่ะ ค่ะ ถามทั้งสามท่านนิดนึงดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะที่แบบได้เห็นความงดงามของที่นี่
อย่างแรกเลยคืออิ่มเอมใจมากเข้ามาก็ดูสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจนเดินเข้ามาจนถึงวิหารเนี่ยค่ะก็คืออลังการมากสวยงามแล้วก็ประทับใจมากค่ะ
อืม
ผมชอบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของที่นี่มาก จะเป็นแบบน้อยแต่ว่ามาก อย่างเช่นแบบสลักอะไรไม่ต้องมากเลยแต่ว่าให้ความสวยงามมากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกสงบปิติมากๆเลยครับ
ผมรู้สึกว่าโทนสีที่มันเรียบง่ายแบบนี้ครับแล้วก็เป็นหินเป็นไม้รู้สึกแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำให้สมองเราปลอดโปร่งโล่งสบายครับผมเวลาเข้ามาข้างในนะครับผมแล้วก็ลายที่ละเอียดผมรู้สึกว่าทำให้รู้สึกถึงความใส่ใจในการในการทำสิ่งนั้นลงไปครับ
ทุกคนสัมผัสได้เอางั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันยังมีอีกหลายจุดที่สำคัญเดี๋ยวเราจะได้พบกับใครคะ
พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ค่ะ
แล้วก็คนต้องบอกว่าอาจารย์ผู้สร้าง
ค่ะ
แล้วก็ออกแบบที่นี่ด้วย
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ารูปแบบเนี่ยไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์อย่างที่เราเคยเห็นมาเลย
ค่ะ เรามาสถานที่ที่แบบว่าให้ความรู้เราเราก็ต้องมีคนมาให้ความรู้นะคะดูกันเองอาจจะไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะพี่ท็อป
อืม อาจจะยังไม่เข้าถึงเท่าไหร่
อ๋อ
เอางั้น
เชิญผู้รู้มาดีกว่า
กูรูกูรูเอาวันนี้กูรูอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไกด์ท้องถิ่นนะคะ
มากครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ปัญญาท่านอาจารย์พิเชษฐ์นะคะแล้วก็คุณชัยนะคะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะทั้งสามท่านนี้มีส่วนสำคัญนะคะในการ
ค่ะ
ครับ
ที่จะสร้างแล้วก็ทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์พานำชมนะคะ
ฮะได้ครับยินดีครับยินดีครับฮะ
นะคะนะคะอ้ามาเลยเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะเลยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าห้องแรกเราแนะนำให้ผู้ชมทั้งหมดเนี่ยรู้จักธรรมะของพุทธเจ้าก่อนในห้องแรกตรงนี้ก็คือเรื่องของเกิดแก่เจ็บตายแล้วเราก็จะเข้าไปในห้องแรกที่เป็นห้องของนิทรรศการจะพูดถึงความเป็นปัจจุบันของพุทธศาสนาหรือธรรมะ
ค่ะ แค่จะเปิดอย่างนี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ
อ๋อ
ในส่วนนี้นะคะเป็นห้องภาพยนตร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ โดยจะนำเสนอเรื่องราวของกิเลส ซึ่งในส่วนของห้องนี้นะคะ เราได้นำประติมากรรมนะคะ ซึ่งออกแบบโดยอาจารย์ประสิทธิ์วิชายะค่ะ ซึ่งเป็นประติมากรเหรียญทองนะคะเสนอเป็นสื่อผสมกับเทคนิค
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาของห้องนี้ค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะให้เห็นก่อนนะคะว่าโลภะโมหะโทสะเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยสวย
มีอารมณ์แบบไหน อันนี้ก็จะกำลังจะสื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ่อเมื่อผสมผสานกับสื่อเทคนิคของห้องเนี่ย เราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเทคนิคต่างๆ
นี่ชอบเป็นตัวนี้
อารมณ์ของตัวประติมากรรมเนี่ยเป็นเป็นอย่างไรค่ะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุของกิเลสก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของทุกข์ทั้งหลายนะคะ
ฉีดโบท็อกซ์
ที่ทุกคนอยากได้อยากมี อยากที่จะมีเงินทองมากมาย อันนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าทุกๆคนเนี่ยมีกิเลสในตัวเองทั้งนั้นค่ะ
เห็นแล้วดูมันน่าละอายใจเนาะ
ใช่
พอจบในส่วนที่หนึ่งปั๊บเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นภาพทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาทั้งห้องค่ะ อันนี้ภาพยนตร์ก็จะฉายรอบๆห้องแล้วค่ะ
มันก็มีนะครับด้านหลัง สามร้อยหกสิบองศา
อันนี้ทุกคนก็สามารถยืนอยู่บริเวณจุดไหนก็ได้ แล้วก็ดูได้รอบๆห้องเลย
อ๋อเปล่า ดูตัวเองอ่ะ ดูตัวเอง ห้องนี้เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องจัดแสดงที่สองค่ะ ชื่อว่าจากกตัญญูมีสัจจะสู่ร่มกาสาวพัสตร์ค่ะ ห้องนี้ก็จะเล่าชีวประวัติของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนในช่วงที่เป็นคฤหัสถ์ตั้งแต่ท่านเกิดจนกระทั่งออกบวชเนื้อหาของท่านเนี่ยค่ะ เราก็ได้นำอัตลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่นอีสาน ทั้งในเรื่องของการเขียนรูปแต้มบนผนังสิม ซึ่งสิมเนี่ยค่ะก็คือโบสถ์ที่ใช้เป็นสถานที่เปลี่ยนจากเพศฆราวาสเข้าสู่เพศบรรพชิต ยกตัวอย่างในตอนเด็กเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ท่านเกิดเนี่ยค่ะ ท่านก็จะมีสายลกพันคอ แล้วก็คุณตาของท่านก็จะทำนายแก้เคล็ดว่านี่เป็นสายบาตรหรือสายทางธรรม เด็กน้อยคนนี้ในที่สุดจะได้บวชแล้วก็เป็นนักปราชญ์ที่มีเหตุการณ์สำคัญนะคะ ก็คือช่วงที่วันหนึ่งอะค่ะ ตอนเย็นในวงทานข้าวค่ะ พ่อแม่ก็เห็นว่าครบบวชแล้วก็ขอให้หลวงตาบวช หลวงตาก็นิ่งเฉยค่ะ จนวันนั้นพ่อแม่ก็ร้องไห้นะคะ น้ำตาไหล หลวงตาเมื่อเห็นน้ำตาบุพการีก็เลยรู้สึกสะเทือนใจค่ะ แล้วก็ลุกออกไปจากวงข้าวเลยค่ะ แล้วก็ไปทบทวนถึงสามวันว่าท่านจะทำความต้องการของตัวเองในการอยากมีครอบครัว หรือท่านจะบวชเพื่อตอบแทนบุญคุณของบุพการี นอกจากการเขียนรูปแต้มเนี่ยค่ะ เราก็เล่าเรื่องด้วยมัลติมีเดียด้วย และเลยอยากจะให้ชมมัลติมีเดียสักหน่อยหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถบรรยายผ่านแต่เพียงภาพนิ่งในรูปแต้มได้ เราจึงใช้เทคนิคมัลติมีเดียเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ เราก็จะใช้เป็นแอนิเมชันกราฟิก แล้วก็ projection shadow mapping บนผนังสิมนี้นะคะค่ะ
นั่งนั่งนั่งดูได้เลยใช่
ได้ครับได้
นั่งดูได้
ไหมคะ
ประมาณครับ
เลยค่ะเชิญค่ะเชิญทุกท่าน
พี่ครับวันนี้คือภาษาอะไรอะครับ
เป็นภาษาเมืองค่ะ
ภาษาโบราณ
ภาษาโบราณ
พี่ท็อปมีลูกชายพี่ท็อปมีลูกชายพี่ท็อปก็จะอินกับสิ่งนี้
เทคนิคมีเดียเนี้ยค่ะ เราก็นำเสนอผ่านดนตรีอีสานด้วยนะคะ ที่เรียกว่าผญาค่ะ
ลูกพี่พี่ก็อยาก
เผือกร้อนตอนบ่าย
น้ำหวานเข้มข้นตรา Hell's Blue Boy
ดีนี่ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่
ห้องนี้ก็เป็นชีวประวัติของหลวงตาพระมหาบัวในช่วงพรรษาที่เก้าถึงพรรษาที่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นพรรษาที่ท่านได้ปฏิบัติตามแนวทางพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับจุดเด่นของห้องนี้ก็คือว่าเราเล่าเรื่องผ่านประติมากรรมแล้วก็งานจัดแสดงนะครับจะขออนุญาตไปทางขวามือนะครับจะเราจะเห็นประติมากรรมที่เป็นการพบกันครั้งแรกของหลวงปู่มั่นกับพระอาจารย์พระพระมหาบัวนะครับซึ่งอันนี้เป็นการถวายตัวเป็นศิษย์ครั้งแรกแล้วท่านได้ได้ช่วยคลี่คลายว่านิพพานยังมีจริงหรือไม่ในยุคปัจจุบันนะครับส่วนด้านหลังของผมเนี่ยครับซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญมากของห้องนี้ก็คือว่าเราจะได้เห็น โมเดลจำลองนะครับเป็นไดโอรามา วัดป่าบ้านหนองผือซึ่งหลวงตาพระมหาบัวได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วก็ภาคเพียร ปฏิบัติภาวนาตามแนวทางของหลวงปู่มั่นเดี๋ยวจะให้เห็นรายละเอียดนิดนึงนะครับก็คือ โมเดลนี้จะยาวแปดเมตรนะครับตรงกลางนี่จะเป็นการจำลองวัดป่าบ้านหนองผือในสมัยนั้นเลยนะครับซึ่งจะประกอบด้วยกุฏิหอฉันโอวาทธรรมนะครับซึ่งจะอยู่ตรงกลางระหว่างชุมชนหมู่บ้านกับป่าที่ใช้ปฏิบัติธรรม
ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาทเกล้ากระหม่อมชั้นนางดารณีนุชประสุตนาวิน
เกล้ากระหม่อมชั้นนางสาวลิลณีศรีเพ็ญ
ข้าพเจ้านายชนาธิป โพธิ์ทองคำ ข้าพระพุทธเจ้านายธาราธิภา
ขอประทานพระอนุญาตใช้คำสามัญในการดำเนินรายการควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จุดเริ่มต้นของการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศิลปะที่สำคัญเริ่มต้นเกิดขึ้นได้อย่างไรไหมคะ
ในวันที่หลวงตาท่านละสังขารค่ะ ก็ แม่แม่เขามอบหมายให้หนูดูแลโครงการนี้ด้วยอะค่ะตอนแรกหนูก็ ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ไม่กล้าเพราะว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะใหญ่มากด้วยค่ะ
ตอนนั้นท่านพระชนมายุเท่าไหร่คะ
ประมาณยี่สิบหกค่ะ
โอ้เด็กมากๆ
ใช่ใช่แล้วเป็นโครงการที่ใหญ่มากมากเลยจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเริ่มจากเป็นแค่พระเจดีย์เฉยๆค่ะแม่เขาบอกว่าหลวงตาเนี่ยท่านสั่งเสียไว้ว่าอยากได้แค่เป็นพระเจดีย์ที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นท้องถิ่น แต่ความที่ท่านเป็นพระเกจิดังด้วยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะอะค่ะแต่แม่เขาก็ยืนยันว่าเออไว้ใจ ให้ทำอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลย คุยกันว่าเออถ้าเป็นเจดีย์ที่ที่ลักษณะเรียบง่าย simple อะไรเงี้ยเราจะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมายังไงในเนื้อที่ที่มันกว้างขนาดนั้นนะคะ เราก็คิดขึ้นมาเนี่ย ก็เลยมองไปลักษณะที่ว่าเออเรา น่าจะทำ เป็นพิพิธภัณฑ์ ด้วย เพราะว่า อย่างคนพื้นที่หรือว่าคนที่เติบโตที่เนี่ยอาจจะรู้ประวัติของท่านแต่ว่า ถ้าคนข้างนอก หรือเจนที่เด็กกว่านั้นนะคะที่ไม่เคยได้สัมผัสเนี้ยถือว่าเขามาที่อุดรเนี่ยที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คจุดเด่น แล้ว มันไม่ได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะแต่ว่าเราลักษณะว่าเหมือนมี museum ที่ทันสมัยใช้สื่อทันสมัยสื่อผสมเป็นแสงสีเสียงอะไรเงี้ยค่ะให้เข้ามาดูด้วย
แต่ที่เห็นแบบสวยงามมากๆคือเป็นแกนเดียวกันหมดเลยคือเจดีย์กับวิหารอันนี้เป็นแนวความคิดยังไงคะ
จริงๆแล้วเป็นท่านอาจารย์เนี่ย <laughs> คุยกันเนี่ยคือตอนนั้นอะหนูอะกลัวความสูงมากแต่ว่าความที่เป็นเป็นหน้าที่อะค่ะตอนนั้นมันที่โล่งๆเลยอะอาจารย์ก็จับหนูขึ้นไปบนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เคน
ที่ใช่
ที่ยกขึ้นไป
แล้วตอนนั้นคือ เราจะต้อง ส่องว่าแกนตรงยังไงอะไรเงี้ยค่ะขึ้นไปสูงคือความสูงเท่ายอดพระเจดีย์อะ
อืม
ก็คือ
สูงมากเลย
ตอนขึ้นไปอะ หนูจับ ขอบ
กระเช้า
แล้วหลับตาอย่างเดียวเลยจนอาจารย์บอกลืมตาได้แล้วถึงแล้ว คือมันวืดเลยอะพี่ คือแกนเนี่ยตรงพระเจดีย์วิหาร อ่า
ที่ตาม
พิพิธภัณฑ์
ประธาน
แล้วก็จิตรคารจนกระทั่งไปถึง
พุทธคยา
พุทธพุทธคยาค่ะ
โอ้ เป็นทิศที่ตรงไปที่
ใช่ค่ะเราคำนวณ
เจดีย์ที่พุทธคยาด้วยโอ้โห
ใช่เราคำนวณตรงหมดเลยค่ะ
ค่ะ เรียกว่ากราบทีเดียวก็คือไปเหมือนถึงพุทธคยาเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ด้วยความที่โปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าต้องมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านอย่างที่พระองค์ท่านได้บอกค่ะอยากให้แต่ละท่านแนะนำตัวได้ไหมคะว่ารับผิดชอบงานในส่วนไหนบ้างค่ะ
กับผมนายปัญญาวิจินทนสารเป็นที่ปรึกษาโครงการของพระองค์ท่านด้านจิตรกรรมก็เลยได้รับการมอบหมายให้มาดูแลเรื่องงานพิพิธภัณฑ์ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ ผมวิเชษฐ์สุวิสิทธิ์ครับสถาปนิกครับ
ค่ะ
ครับผมนายทิติวัฒน์สุชนวนิช ไวยาวัจกรวัดเกศรเสรคุณวัดป่าบ้านตาดเป็นผู้รับมอบอำนาจ ลงนามในสัญญาจ้างโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนครับ
แล้วนอกจาก สามท่านนี้ก็จะมีอีกสองท่านก็คืออาจารย์วนิดาพึ่งสุนทรนะคะซึ่งเป็นสถาปนิกแล้วก็ศิลปินแห่งชาติด้วยก็จะดูแล เรื่อง สถาปัตยกรรมแล้วก็ลาย อย่างบนพระวิหารเนี่ยค่ะลายทองแดงที่แกะต่างๆรายละเอียดตัวนาค ที่เราไปดูมาแล้วก็มีอาจารย์บัญชาชุ่มเกษรนะคะเป็นวิศวกรแล้วก็มาช่วยช่วยเราทางด้านนี้ด้วยค่ะแล้วก็ทีนี้มีอีกอีกสองท่านนี้นะคะก็คือเป็นท่านผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เป็นผู้ช่วยจากจาก บ้านโนนกอกนะคะที่ หนูใส่อยู่ทั้งหมดนะคะแล้วก็เป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่หนูใส่ ในงานพิธีต่างๆในวัดประบันตะแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนวันนี้ด้วยค่ะ
ที่พวกเราใส่ ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือคือบ้านโนนกอกนี่อยู่ที่อุดรธานีนะไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเดิมทีนี่เห็นเมื่อกี้ได้คุยบ้างเขาบอกว่าผ้าที่โดดเด่นของโนนกอกนี่ย้อมด้วย
บัวค่ะ
ใบบัวดอกบัว
เป็นบัวสาย
อืมเห็นบอกเอ่อผู้ใหญ่ขาแต่ก่อนนี้ตอนที่ท่านยังไม่ได้เข้าไปที่หมู่บ้านนี่เป็นยังไงบ้างคะมีความนิยมหรือคนทำกันอยู่กี่หลังคาเรือนคะ
ครับผมนายอภิชาติพลบัวไขครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบแปดบ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีครับก่อนที่พระองค์จะเสด็จเข้าไปนะครับในตอนนั้นนะครับชาวบ้านโนนกอกเนี่ยยังไม่ระบุอาชีพยังเป็นรับจ้างทั่วไปครับการทอผ้าก็ยังไม่มีเท่าที่ควรครับและก็มีน้อยมากครับพอดีได้ โอกาสจากจังหวัดแล้วก็จากพระองค์ท่านได้เข้าไปดูแล้วก็ให้พระองค์ท่านได้ฟื้นฟูให้นำภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีอยู่ในหมอนขิดในผ้าสิ้นโบราณต่างๆนะครับกลับมาทำเป็นอาชีพจากที่ไม่มีคนทอผ้าณตอนนี้ณตอนนี้นะครับรวมทั้งเครือข่ายทั้งหมดสองร้อยกว่าหลังคาเรือนในการทอผ้าแล้วก็ระบุอาชีพได้ด้วยครับว่าเป็นอาชีพการทอผ้าครับ
โอ้โห
อืม
ครับผม
คือคือแบบไปปลุกฟื้นคืนชีพจากที่เกือบจะ
ค่ะ
ครับ
เสียตายสนิทแล้วว่างั้นเถอะกลับขึ้นมามีชีวิตแล้วตอนนี้ก็คือเรียกว่าสร้างเศรษฐกิจสร้างความคล่องตัวของหมู่บ้านให้ให้ได้อยู่ได้
ใช่ครับ ครับ ตั้งแต่ชาวบ้านได้ทอผ้ามีอาชีพแล้วก็ลูกหลานได้เรียนหนังสือสูงขึ้นความเป็นอยู่ดีขึ้นเศรษฐกิจไม่ใช่แค่ทอผ้าอย่างเดียวนะครับร้านค้าขายของชำผักผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยครับขายดีหมดเพราะว่านักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะครับตั้งแต่พระองค์ท่านไปทำคลิปเสวยจุตับดิบ
อ๋อ
ตอนนั้นนะครับทำให้กระแสการที่จะ ใช้ผ้ามากยิ่งขึ้นนะครับกลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
จูตอบไหมคะ
<laughs>
หนูยังอยู่ถึงวันที่แปดนะ
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณเราสวยกันมากเลยเพราะเพราะน้องจอยบอกว่า
ใช่ค่ะ ใส่สบายมากค่ะ
ใส่สบายแต่ต้อง
นิ่มค่ะ
นิ่มใช่ค่ะ
ในของวันนี้
อืมก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่ไหนอะคะ
ที่บ้านโนนกอกนะครับไปทางอำเภอหนองหานนะครับกิโลเมตรที่สิบเอ็ด สิบสองครับเพจหาผ้าหมักโคนบัวแดงชัยคิมครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้ใหญ่
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
บ้านนะคะแล้วก็ผู้ช่วยด้วย <laughs> ค่ะ
โอ้โห หลังจากที่เราได้ชมทั้ง หก ห้องของพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ต้องบอกว่าอิ่มใจมากค่ะเพราะว่า
เนาะ
ใช่ครับ
ได้รู้ทั้งประวัติหลวงตาบัว แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีคติธรรมสอดแทรกอยู่นะคะ
ใช
และที่สำคัญคือมาในรูปแบบความแบบมัลติมีเดียที่ตื่นตาตื่นใจจริงๆค่ะ
่ อืมโหชมแล้วปิติ พี่นะ น้ำตาไหลเลยอ่ะมันซาบซึ้งใจมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มาชม
ค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ พวกเราสี่คนยังอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะยังมีส่วนของเจดีย์แล้วก็วิหารนะคะ รวมถึงความอลังการของที่นี่แบบเจาะลึกเลยค่ะ
เรียกบอกอาทิตย์เดียวนี้เราเผือกไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะได้ชมความงดงามครบถ้วนแน่นอนเลยก็เดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมีคุณก้องรออยู่ค่ะตอนนี้เราโยนหน้าที่ให้เขาทำบ้างเนาะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
แปรงสีฟันไบเซนเทอร์
สวัสดีค่ะพี่โน่ค่
สวัสดีครับต้น
พี่โน่
ะ
ครับสวัสดีน้องบุมคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
เอาบุญมาฝากเพิ่งมาจากวัดป่าบ้านตาด
จ้า โอ้สาธุ
นะ ไปงานพิธีฉลองเจดีย์หลวงตามหาบัว
ค่ะ
สาธ
เออช่วงสงกรานต์แบบนี้หลายคนก็ไปเที่ยววัดเที่ยววาแต่ว่าหนึ่งอย่างเวลาไปเที่ยวแล้วอ่ะขาดอ่ะของหวัดดีปีใหม่ผู้ใหญ่อ่ะ
ุ
ใช่
หนูลืมตลอดเลยอ่ะนี่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะหาซื้ออะไรดี
แล้วพี่และสงกรานต์ตอนนี้นะอากาศแดดร้อนมากเลยพี่โน่
อืม
จริง
จริงไหม
เพราะว่าไม่ไม่งั้นออกแดดไม่ดูแลตัวเองไม่อะไรเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าเสื่อมไปตามสภาพของสิ่งแวดล้อมและก็ตัวเราเองด้วยเพราะอย่างพี่เนี่ยปีนี้ห้าสิบห้าเต็มใช่ไหมเรา
ค่ะ
อ่า
เคยปล่อยตัวเองจนมีคนทักว่าตัวจริงไม่เห็นหล่อเพราะว่าเราไม่เคยดูแลตัวเองเลยก็ปรากฏว่าอ่ะพอมีคนทักนี้ก็มาดูตัวเองโอ้โหนะปัญหาที่เกิดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยที่หน้าผากใต้
อืม
ค่ะ
ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยปกติแล้วเป็นคนไม่เชื่อของในโทรทัศน์เลยพอเราเห็นของในโทรทัศน์เราก็มีความรู้สึกว่ามาประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันก็ไปปรากฏว่าเห็นไอ้แบรนด์เนี้ยมาเกือบสิบปีตอนนั้นนะเราก็เห็นเพื่อนๆเซเลบใช้กันเยอะมากเลยก็เอ๊ะมันดีจริงเหรอวะเห็นทุกคนบอกดีจริงดีจริงเวลาเจอตัวก็เลยถามไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๋ยเปิ้ลเนี่ยเราก็ถามว่าเฮ้ยใช้จริงป่าวะทุกคนตอบหมดเลยว่าใช้จริง
อืม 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 อืม
พอใช้จริงเราก็เอาวะลองโทรไปเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนี่
อืม
สิ่งที่ได้มาคือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้
อืม
ค่ะ
นะช่วงแรกที่ใช้ชุ่มชื้นหน้านุ่มจนสัมผัสได้ว่ามันมีความชุ่มชื้นประมาณระยะหนึ่งเนี่ยช่างแต่งหน้าทักไปทำอะไรมากับผิว
อืม
ค่ะ
เพราะว่ารูขุมขนกระชับแล้วก็รองพื้นติดง่ายมากส่งไปให้เพื่อนเช็คเลยว่ามีประหลอดสเตียรอยด์อะบูตินไหมเพื่อนส่งกลับมาเลยบอกว่าไม่มีปัญหาใดๆไม่มีสิ่งที่
อืม
อืม
เป็นอันตรายต่อผิวใช้มาสักระยะเดียวเท่านั้นริ้วรอยที่บอกนะหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้แลดูจางลง
รอยมัน อืม
โอ้โห
คือโดยวัยของเราได้แค่นี้เรา happy แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้วันที่สิบหกใช่ไหม
อืม สิบหก
อ่า
เมษา
ควันหลงสงกรานต์
เอ
อ่า
อ่าหยุดยาวทั้งทีไม่มี
อ
อ่า
โปรดีๆได้ไง
อ่า
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องฟังนีโน่ให้ดีนะยังไม่ต้องจ่ายเงินตอนนี้ด้วยแต่ถ้าไม่จองคือคุณพลาดแน่ๆเอาเตรียมตัวนะครับยกหูโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ค่ะ
อืม
ไลน์ แอด ไรชิน่าผมจะให้แค่สองร้อยสายเท่านั้นนะครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่ผมจะแถมให้ให้อีกหนึ่งไม่พอครับนี่เอาเซรั่มไปอีกสามและก็สเปรย์แอลกอฮอล์ฟรีๆไปอีกหนึ่ง
โอ้โห
หกชิ้นนะครับจาก
โอ้โห
แปดพันแปดร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นานสาม
ค่ะ
เดือนกว่าๆตกวันละ สามสิบ กว่าบาทเท่านั้น ยังไม่ต้องจ่ายก็ได้ จองก็ได้โทรมาที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าผมมาขายไม่ได้รวยขึ้น ผมทำงานในวงการโทรทัศน์มา สามสิบ กว่าปี ผมไม่เอาหน้าที่การงานผมมาหลอกท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเชื่อผมได้
อืม
ให้ของขวัญปีใหม่กับคนดูของรายการเราหน่อยเพิ่มสายให้ได้ไหมคะ
ผมถือว่าผมให้เป็นของขวัญนะ ผมเพิ่มให้อีก หนึ่งร้อย สายครับ โทรมาที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าทั้งหมด หก ชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวมีพี่หมูดิโลก ปานธนพร คุณเจนนิเฟอร์คิม ปุ้ยพิมลวัน เชฟป้อม หรือแม้กระทั่งพี่แซม ทุกคนใช้จริง ไม่ใช้จริง ไม่กล้าออกมาพูดแบบนี้ วันนี้เงินยังไม่ต้องจ่าย
อืม
กดมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด มาจองสิทธิ์ไว้ก่อน รับเซรั่มนะครับ กระปุกพกพาเพิ่มอีก สาม กระปุก ผมให้เฉพาะรายการเผือกร้อนเท่านั้น
อืม
บอกโปรนีโน่แล้วก็ดูรายการเผือกร้อนเนี่ยรีบโทรมาจองไว้ เพราะว่าสิทธิ์แบบนี้เราจะได้เซรั่มเยอะมาก เพราะฉะนั้นรีบโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ด่วนครับ ทั้งหมด หก ชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
พี่นีโน่ไม่เอาชื่อเสียงมาขายแน่นอนไม่เคยเห็นพี่นีโน่นะพูดให้กับผลิตภัณฑ์ไหนพูดให้แต่ละจีน่าตัวเดียวนี่ต้องการันตีว่าของดีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ แต่เต็มแล้วอะพี่โน่
อ่ะถ้าอย่างนั้นผมเพิ่มให้ ห้า นาทีไม่จำกัดสายไปเลย ไม่ต้องขอแล้ว
อ่าเลิศอ่า
ห้า นาทีไม่จำกัดสาย หนึ่ง แถม หนึ่ง แถมพกพา สาม แถมสเปรย์แอลกอฮอล์หนึ่ง หก ชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นาน สาม เดือนตกวันละ สามสิบ กว่าบาทเท่านั้น รีบโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าเงินยังไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องพูดถึงพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย แต่ถ้าไม่จองวันนี้คือคุณพลาดครับ โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ
พี่โน่ขานี่ช่วงปีใหม่อวยพรผู้ชมหน่อย
เอาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีหมายความว่าตัวเราเองด้วย
เอาที่เออ
อยากให้เราได้สิ่งที่ดี เราก็ต้องทำดีก่อน
อืม
ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีผลที่จะดีกับตัวเองก็อยากให้ทุกคนทำดี
อืม
เพราะว่าชั่วโมงนี้นะครับ
อืม
สังคมค่อนข้างจะสู้กัน จะเอาชนะกันอะไรทุกๆอย่าง
อื ม
ผมว่ากลับมาดูที่ตัวเราเอง แล้วก็ทำสิ่งที่ดี ดีที่นี่คือดีกับใจดีกับตัว ดีกับสิ่งแวดล้อมดีกับสังคมนะครับ ผมว่าแค่นี้ถ้าทุกคนทำได้ประเทศไทยเราจะน่าอยู่มากแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ปีใหม่ไทยนี้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆครับ
อืม อ่าแล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่โน่ด้วยนะค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะขอบคุณนะ
มากๆค่
ครับขอบ
ค
ะ
คุณครั
ะ
อย่าลืมนะคะติดตามนะคะผลร้อนตอนบ่ายนะคะทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีนะคะเวลาใหม่นะคะต้องติดตามชมนะคะและขอบคุณที่ไหนคะ
บ
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะสำหรับร้านสวยๆร้านนี้นะคะ กับร้านตั้มหลายนะคะข้างๆอาคารมารีนนท์นะคะ อยู่ตรงพระรามสี่นะจ๊ะ
อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่าย